คนที่ไม่ใช่ครูบาอาจารย์กันฟังกันไม่รู้เรื่องหรอก นะจำไว้ นะ คนที่เป็นครูบาอาจารย์กันเมื่อพบกันแล้วไม่มีทางหนีจากกันเลย ไม่มี เรากำลังแสวงหาครูบาอาจารย์เนี่ยเที่ยวไปวัดนั้นวัดนี้วัดนี้วัดนั้นไม่ลงใจสักอย่าง แต่พอมาเจอครูบาอาจารย์ที่เป็นครูบาอาจารย์กันที่แท้จริงปุ๊บหยุดการแสวงหาทั้งหมดแล้วเขาจะปักหลักลงที่นั่นที่เดียว นั่นคือคนที่เป็นครูบาอาจารย์กันอย่างแท้จริง นะจะหยุดเลย จะหยุด นะ ทีนี้จะถูกจะผิดจะดีจะชั่วเขาจะรับฟังทุกอย่าง ฝึก เขาจะไปวิ่งไปตะลอนตะลอนไปเที่ยววัดนั้นวัดนี้ นะ ครูบาอาจารย์บางคนท่านมีวาระจิตท่านอย่างรู้ว่า ใครสมควรที่เป็นครูบาอาจารย์ของใครยกตัวอย่างองค์หลวงปู่มั่น นะ แม่ชีท่านหนึ่ง จำชื่อไม่ได้ที่เป็น ศิษย์ขององค์หลวงตามหาบัว นะเข้าไปหาหลวงปู่มั่นหลวงปู่มั่นไม่สอนนะ หลวงปู่มั่นบอก กลับไปใช้ชีวิตก่อน กลับไป รอก่อนตอนนี้อาจารย์ยังไม่ยังไม่ สำเร็จอาจารย์กำลังดำเนินเพียรอยู่ คืออาจารย์ของคนเนี้ย ยังไม่สำเร็จเข้าใจไหม กำลังทำความเพียรกำลังฝึกตัวเองอยู่ นะ หลวงปู่มั่นท่านรู้ไงว่าคนเนี้ยไม่ใช่ลูกศิษย์ท่าน ท่านไม่สอนเลย เพราะไม่มีวาสนาต่อกัน ท่านบอกไปกลับไปใช้ชีวิตก่อน นะ รอครูบาอาจารย์มาก่อน อ่าเขากำลังบำเพ็ญอยู่กำลังฝึกตนอยู่ เห็นไหมนี่คือผู้ที่อย่างรู้วาระจิต เนี่ยยังมีอาจารย์ท่านหนึ่งพ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านหนึ่ง มีโยมไปหาเนี่ยท่านบอกนู่นมึงไปนู่น มึงไปหาคนนู่น ไม่ต้องมาหากู อาจารย์มึงอยู่นู่น กูไม่ใช่อาจารย์มึง นั้นพูดอย่างนี้เลยนะ ท่านองค์ที่ท่านอย่างรู้วาระจิต ท่านรู้ว่าใครเป็นใคร เห็นไหม ก็สอนไปก็เปล่าประโยชน์ นะ สอนไปก็เปล่าประโยชน์ เนี่ย มันมีบางครูบาอาจารย์บางท่านไม่ต้องสอนด้วยซ้ำไป นะอาจารย์เขาไม่ต้องสอนเลยคนที่เป็นอาจารย์กันนี่ไม่ต้องสอนไม่ต้องสอนด้วยคำพูดเลย ไม่ต้องสอน